ค่ะ อยู่กับช่อง GamexCaster แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าอะไรนะ ทางออกที่แปดเนาะ โอเค ความสนุกเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าแต่ว่าเราเข้าอันไหนอะ อ้าว อันนี้ได้ไหมลองเข้าดู อ๋อ เราปรับได้หนิว่าเราจะเอากี่คน เอารถไฟใต้ดินแล้วกัน มีคนมาเล่นกับเรากี่คนนะเนี่ย ดูสึก โอเค มีสามคนก็ยังดี เวเนซ่าแล้วก็เมงมง ไม่ได้ลองเล่นมาก่อนนะคะ หลอนไปด้วยกันเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะอยู่ที่ไหนอะ รถไฟใต้ดินเหรอ อ่ะแล้วพ่อใหญ่คนนี้คือใครอ่ะ ฉันต้องการทางไปตรงข้ามเหรอ อ้าวมีปุ่มวิ่งด้วยนี่ แต่ว่าเราไม่เสีย เราต้องวิ่งหนีให้ไวที่สุดเหรอ ยังไงกัน ใช่ ต้องไปสิ อ่ะแล้วทุกคนไปไหนหมดอ่ะ ใช่ไปเด้อ ไป เออ ถ้าเราไม่ไปเราก็ตายเลยเด้อ เอ้าทำไมเจอผู้ใหญ่คนนี้คนเดิมอ่ะ ไป ไปไปไป เหมือนว่าเราจะเจอพ่อใหญ่คนเดิมอีกแล้วเด้อไม่ย้อนกลับ ไม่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  ฉันต้องการไปข้างหน้าอย่างเดียว ไปเถอะ เอ๊ะ แต่เราก็เจอพ่อใหญ่คนนี้คนเดิมเหมือนเดิม หรือว่าเราควรจะนั่งลง เออ ทำไมมีโปสเตอร์ผีสิงด้วยอ่ะ โอเค เนี่ยมันก็เจอผู้ใหญ่คนนี้คนเดิมอ่ะ โอ๊ย อันนี้มีรอยเท้า เราจะไปเหรอ มันมีรอยเท้านะ อุ๊ย รู้สึกว่ามันมืดแปลกๆว่ะ มันเริ่มมืดแปลกๆแล้วอะทุกคน เอาไง อ่ะย้อนกลับก็ย้อนกลับ เราอยากย้อนกลับก็ไป เรากระโดดไม่ได้นะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราอยู่ที่เดิมป่ะ แล้วก็กลับมาที่เดิมเนี่ย เอ้า ไม่รู้อ่ะ มันมีคนออกไปแล้วคนนึงอ่ะ แต่ข้างหน้ามันมีประตูแปลกๆ แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยนะที่หน้าจออ่ะ เราต้องทำยังไงอ่ะ เออ Roaming Stop หนึ่ง เออ แต่เขาก็บอกอยู่นี่ว่าจะทางทางออกที่แปด หรือว่าเราต้องหาประตูชานชาลาที่แปดกันนะ โอ้ยมันแปลกๆอะทุกคน มันมีความแบบ เอ้า ผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว เอ้ย เราไปไม่ได้ เออ เออ ย้อนกลับ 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 แต่ห้องนี้มันน่ากลัวสุดอะ เออ รถไฟมันก็วิ่งอยู่นี่นะ ได้แต่เกาหัวอย่างเดียวเลยนะคะ หรือว่าเราต้องรอตัวนี้ หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง เราต้องดูป้ายข้างบน เพราะว่าเลขข้างบนมัน มันเหมือนเราจะให้เราหาห้องที่แปด โอ้ย อะไรวะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ Turn around turn around เอ้ย ไม่ใช่เหรอ เราค้นพบแล้วว่าเราต้องทำยังไงนะคะ คือเราต้องหาชานชาลาที่แปด หรือประตูที่แปดนั่นเอง พูดผิด เราต้องหาประตูที่แปด แต่ที่เราเห็นอยู่อ่ะมันเป็นประตูที่หนึ่ง มันเหมือนเราเดินซ้อนกันไปซ้อนกันมา ไม่เป็นไรนะคะ เขาออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรา อืม ไม่ ฉันจะต้องเดินทางคนเดียว ชานชาลาที่ศูนย์เนี่ย แต่ เออ เรายิ่งเดินเรายิ่ง ถอยกลับมา เออ หรือว่าเราต้องเดินถอยกลับไปวะ เนี่ยเราเดินกลับไปกลับมาแล้วก็ ยังไม่เข้าใจนะคะ มันเหมือนกับว่าพอเรามากับคนอื่นน่ะ มันทำให้เราหลง เนี่ยไม่ว่าเราจะเดินกลับไปชานชาลาไหน มันก็ย้อนกลับมาอยู่ดี สามแล้วอะ แสดงว่าถูกแล้วนะเนี่ย อ่ะ สี่แล้วถูกแล้ว น่ากลัวว่ะ โกลาว สี่ถูกแล้ว ศูนย์ ทำไมมันศูนย์วะ เออ มันสี่แล้วก็จริง อ้าว ทำไมมันกลับมาศูนย์วะ อ้าว รอบนี้ศูนย์ อ้าว ศูนย์แล้วอะ มันรี มันน่าจะ reset อะทุกคน เอ้า ไปไปมามาเราไปทางนั้นไม่ได้ เฮ้ย เกมมันพิศวงว่ะ เราอาจจะเจอ jump scare ก็ได้นะคะทุกคน คือเราเดิน คือเราเดินมาไกลมากจนเราไม่ ตุ๊กตาหมีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ปกติมันไม่มีอ่ะ ก็ตุ๊ก ตุ๊กตาหมีอ่ะ ขนลุกแล้วนะเนี่ยทุกคน อ่ะ มันไม่ให้เรากลับ เออ เอ๊ะ แปลกๆ อืม อดทนก่อนนะคะเด็กๆ มันดันกลับมาที่หนึ่งอีกแล้วอะ สองอีกแล้ว หรือว่าถ้าเรากลับไปที่สี่อ่ะ มันจะต้องมีประตูนึงแน่ๆเลยให้เราออกอ่ะ เนี่ย เอ๊ะ แต่อันนี้มันก็ดีอยู่นะ มันเป็นเครื่องสำอางนี่หว่า เนี่ย มันเป็นอาหารของกินอ่ะ อันนี้ไงเจอห้าแล้ว โอ้ย ประตูอะไร ศูนย์นะไม่ใช่ศูนย์ ห้า แสดงว่ามันต้องมีเอากลับไม่ได้ด้วย เราต้องรีบไป เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเรา เดินถอยกลับมันก็จะทำให้เลขห้าของเราหายไป อะไรเหรอเขาบอกว่าอะไร turn around turn around turn around กลับไปอีกรอบไปกลับไปอีกรอบไปกลับไปอีกรอบเหรอ อ๋อ turn around สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ฉันก็ turn around สามรอบแล้วไหมอะ ก็มันก็ศูนย์อยู่ดี อืม แปลก อืม มันน่าจะมีหินบอกบ้างเนาะว่า เราต้องทำยังไงต่ออ่ะ อ่ะลองก้มหน้าไหม ก้มหน้าแบบไม่ต้องมองอ่ะ ไม่ต้องมองขึ้นมา จนกว่าจะถึงห้องนู้น อ่ะ ศูนย์อีกแล้ว เดี๋ยวจะลองเล่นอีกประมาณสักสามนาที ดูก่อนนะคะว่า มันยังไงได้บ้าง อ่ะเห็นไหม เพราะนั่นตุ๊กตาหายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราลองเดินปกติดู อืม แต่ถ้าเดินปกติ เอ๊ะแต่ทำไมประตูมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย มันน่าจะเป็นเหมือนรหัสโค้ดเชื่อมอ่ะ รู้สึกนะ เพราะมันมีคำว่า go back เนี่ย เออ เธอดาวเธอดาว เออว่ะ ครั้งที่สี่แล้วอ่ะ เนี่ยจริงๆด้วย เออ งงอ่ะ พอครั้งที่ห้าปุ๊บอ่ะ มันจะยิงกลับมาที่ให้เราไป reset เลยอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรอ่ะ ในด่านที่ห้า เนี่ยแล้วมันก็ต้องวนกลับไปอ่ะ มันเป็นโค้ดนะทุกคน เดี๋ยวไปห้องที่ห้าก่อน เห็นไหม หรือมันมีอะไรหรือเปล่าวะ ที่นั่งที่หนึ่ง แปลกๆเกมนี้เขาทำแบบมาแบบงงมากเลย หรือเราต้องรอเวลา อะไรสักอย่างหรือเปล่า เนี่ยมันมีแบ็คกับอะ แล้วห้องนี้ก็แดงแปลกๆ ห้องนี้มามืดเลยอ่ะ ห้องศูนย์อ่ะ มันให้เราทำอะไรอ่ะ อ้าว Turn around ไม่ turn around อะไรทั้งนั้น โอเคค่ะ มัน มันเป็นเกมที่ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอไปศึกษาก่อนนะคะ ลงคลิปให้ดูขำๆมาก่อนเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาไขปริศนาที่แท้จริงว่าเกมนี้มาเล่นยังไงนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ